ขอบคุณนะ ที่ช่วยทำกับข้าว วันนี้อร่อยมากเลย ขอบคุณนะ ที่ช่วยทำกับข้าว วันนี้อร่อยมากเลย
ဒီနေ့အစားအသောက်ကူချက်ပေးလို့ကျေးဇူးပဲနော်အရမ်းပဲအရသာရှိတယ်။
ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ ถ้าอยากกินอีกบอกได้เลยนะคะ ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ ถ้าอยากกินอีกบอกได้เลยนะคะ
အားလုံးကြိုက်တယ်ဆိုလို့ဝမ်းသာပါတယ်ရှင်တကယ်လို့ထပ်စားချင်ရင်ပြောလို့ရပါတယ်
จ้ะ น้องทำอาหารเก่งจริง ๆ จ้ะ น้องทำอาหารเก่งจริง ๆ
ဟုတ်ပါပြီညီမကအစားအသောက်ချက်တာတော်တယ်
ขอบคุณค่ะ หนูจะพยายามทำให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูจะพยายามทำให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ကျေးဇူးပါရှင်သမီးဒီထက်ပိုပြီးပိုကောင်းအောင်ကြိုးစားပါမယ်။